สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊เอื้อยพากินพาเที่ยวนะคะ มาถึงลำพูน สะสมเสบียงบุญส่งให้ นางฟ้าและเทวดานะคะ อยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยจ้า น้อยจะเป็นคนดำเนินรายการให้ก่อนนะคะบ่ว่ากันเนาะจ้า วัดนี้จะเป็นวัดประจำวันเกิดของคนเกิดปีระกานะคะ อุ้ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยต้นไม้ ต้นโพใหญ่ตรงนี้เพิ่นตัดออกแต่งกิ่งเนาะ แต่ก่อนสิเป็นร่มโพที่แพร่สาขา สำหรับคนที่เกิดวัน เกิดปีไก่ค่ะ แล้วว่าปีละกานะคะ มาทำบุญวันเกิดได้นะคะ ปีไก่หรือปีละกา วัดพระเจ้าทองทิพย์ อุ้ยดอกไม้งามแห้งเด้อจ้าเด้อ แม่นดอกหยังพี่น้อง ดอกพุดอยู่บ่ ดอกพุดน้อยบ่ ใช่ไหม สวัสดีค่ะเจ๊เอื้อย
พระธาตุหริภุญชัยค่ะ คนเกิดปีหมู หมูคือปีกุลใช่ไหมคะ
หมูกุล
เอ๊ะปีไก่
ปีไก่สิละกาค่ะ
เออปีไก่ละกาค่ะ หมูกุล <laughs> ละกาไก่ค่ะ
รถค่ะ
โอ้ยรื้อหมดเลย
ก็มันพังอ่ะ
ก็นี่ไงทางเข้ามาเป็นไก่
อ๋อมันตีหมดเลยใช่ไหม
สำหรับคนเกิดปีไก่
อืม พายุมาไง
ตอนที่พายุมาเหรอป้า
ไม่มีพายุ ตรงนั้น สองโมงครึ่งเจอกันที่รถนั่นรถจอดอยู่รถเขาไม่ตามนะ
ครับ
วันศุกร์ สองชุด
เอาเงินมาจ่ายค่ะ บูชา
แต่ได้
หกสิบ สองชุด
ตังค์อยู่ที่แม่
เงินทอนแบงค์ร้อยหมดแล้วเหรอ
อยู่ที่แม่หมดเลย เอาไปหมดแล้ว
ซื้ออย่างไรวะ ลืม
คือธาตุ
ใช่ค่ะ
เออ อ่ะ พี่
หนูหมูพ่อขออัน
ใส่แม่ใส่ไปหก
ใหญ่กว่านี้หน่อยได้ไหม
แม่ใส่ลงไปเลยหกสิบ
อันนี้มันเล็ก เออ
บูชาชุดชุดละหกสิบเอาหยิบเลยสองชุด
ได้แล้วค่ะอันเดียวพอ ขอบคุณค่ะ
หกสิบขอสองชุดค่ะ
ได้ไหม
สองชุดนี้รวมน้ำมันด้วยไหม
น้ำส่งพระธาตุเจ้าไม่ใช่น้ำมันจะเป็นน้ำส่งนะคะ
อ๋อ น้ำสง
หยิบไปด้วยค่ะน้ำ
อันไหนน้ำส้มก็ได้น้ำส้มปล่อยเจ้า
ไป นี่น้ำสงพระธาตุ
น้ำส้มปล่อย
ป้า
น้ำส้มปล่อยก็ได้โอ้โอ้ดื่มไม่กิน
น้ำส้มปล่อย
อันที่เขาให้ทำไมไม่เอามา ปาปาบอกชั่วโมงหนึ่ง
อืม ทำอะไรก็ได้ ไวๆถ่ายคลิปเสร็จแล้วเราก็ถ่ายรูปเรา ไปเข้าไปไหว้ก่อนแล้วเราค่อยออกมาถ่ายรูป
นุชเดินมานุช
เนี่ย หนูไปทำก่อนแม่เลยไป
นี่ไงนุชมาถ่ายรูปกันนี่
ไปถ่ายรูปกับป้าก่อน
นี่ไงลูก
เชิญค่ะเชิญ เชิญทุกท่าน
นุชมาทำโปรไฟล์ก่อนนุช
ป้ายืนข้างหน่อยค่ะ ป้าบอกคุณไม่เอาค่ะ เรียบร้อยค่ะ
วันนี้ เอ่อพี่พี่แวะเกิดปีละกาไง
นี่ไงปีไก่
ดูก็แต่งตัวกำลังสวย สวยเจ้าไปไหนกันเจ้าแต่งตัวงามงาม อ๋อมาฟ้อนกับฟ้อนเลยก่อน จะฟ้อนเลยก่อน จะได้ดูฟ้อนไปไหน อ๋อเหรอ
นั่งหันหลังเลยเดี๋ยวถ่าย ภาพนิ่ง
เขาบอกว่าจะรีก่อนเป็น นั่งก่อนดอก
ป๋าขยับเข้ามาอีกนิดนึง เจ๊เอ้ย เจ๊เอ้ยหันมา นั่งนี่ ไปนั่งตรงจะไม่ใช่ตายอย่างนี้ เราจะไปสรงน้ำพระธาตุนะคะ <coughs> จะมารอลำ ห้าโมง
ป๋าไปไหน
นี่ไงอยู่ข้างหลัง ไป เฮ็ดใหม่ค่ะ ปรับปรุงใหม่สถาน นู่นนี่นั่นเนาะ ป้าป้าหันหน้ามาหน่อยจ้า
มาจ้ะ
มาตรงหน้าผากแม่พอดี
แม่ไม่เอาคลิปเรา
อ่ะเราไปตัดเอาของป้าแบ่งกัน
พี่ถ่ายให้ป้าหน่อยมาถ่ายรวมกัน จากมุมนี้ไปถึงยอด เอาลูกเอามุมนี้ถึงยอดเดี๋ยวถ่ายจะลงหมูลงหมูมา เอาจากมุมนี้เลยเฉยเลย
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ไปต่อ
เออจำได้แต่ว่าเปลี่ยนไปเยอะเลย พี่ขอหน่อย ขอหน่อย
เหนือเข้าตา
เหงื่อ
เหงื่อเข้าตา
เราจะเดินสามรอบบ่หรือรอบเดียว
แต่แค่ดีเกิดเอาสามรอบเลยมีพรมอย่างดีด้วย
ไปสามรอบค่อยส่งน้ำ อ้าวลืม
เสร็จก่อนไหว้พระอะไรให้เสร็จก่อนค่อยเดิน พี่ถ่ายส่งน้ำให้แม่หน่อย จ้า
อืมอืม ถือกล้องให้แม่หน่อย เดี๋ยวแม่จะเดินรอบเพราะว่าวันเกิดแม่ ไปไปหาถ่ายรูป